กราบทักทายสำบายดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ มาตามสัญญาเนาะจ้ะพี่น้องว่า มืดแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้ใส่ไม้กันสั่นเด้อจ้ะสาวทาสจับโทรศัพท์แล้วก็ ทำคลิปให้เบิ่งตอนนี้เลยเนาะจ้ะพี่น้อง มาตามสัญญาจ้ะพี่น้องว่าสาวทาสได้ ลงเบี้ยหยังผักหยังแด่เนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสก็สิได้มา รีวิวให้ลุงป้าอาพี่ๆเพื่อนๆได้เบิ่งกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสั่นแน่เด้อขอโทษขออภัย นี่ออกมาแล้ว อันนี้คือเกือบ2 อาทิตย์เนาะจ้ะพี่น้อง ประมาณ8มื้อนี้เป็นมื้อที่9เนาะจ้ะพี่น้องมื้อที่9เด้อจ้ะพี่น้องเนาะนี่อันนี้คือต้นถั่วของเราเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ศอกเชิงถั่วในตระกูลถั่วก็คือถั่วแปบนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเป็นถั่วเปๆบักแปบถั่วบักแปบเนาะจ้ะถั่วแปบ ก็จะมีสองสายพันธุ์อยู่มันมีสองต้นที่บ่คือหมู่มันสิออกสองหรือสามต้นบุนั่นออกแดงๆออกขาวกำนะจักหน่อย เนาะจ้ะ ต้นเพิ่นก็สมบูรณ์จ้ะพี่น้อง เจริญเติบโตเนาะจ้ะพี่น้องเนาะถือว่าโอเคเนาะจ้ะพี่น้อง หลังจากอาทิตย์นี้สาวทาสก็สิได้แยกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะให้เพิ่นได้แตกใบ เนี่ยสมมติว่าเนี่ยที่สาวทาสอันนี้คือกาบเมล็ดของเพิ่นนั่นเองเนาะจ้ะสาวทาสก็สามารถเอาออกได้เนาะจ้ะพี่น้อง เอาออกให้เพิ่นได้ บอกงาม เนี่ยใบ อันนี้คือใบแรกของเพิ่นเนาะสาวทาสสิให้เพิ่นบาน สะก่อนเนาะจ้ะพี่น้องบาน พอเพิ่นบานเสร็จสาวทาสก็สิได้ทำการแยกเนาะจ้ะพี่น้องแยกกระถางนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเพื่อ ที่สิให้ถั่วนั่นเจริญเติบโต เพราะว่าเพิ่นอยู่ติดกันห่างกัน อันนี้คือเฮาเพาะเอาเบี้ยมันเนาะจ้ะพี่น้อง ก็จะได้ทำแยกแล้วก็เอาไปปลูกใส่กระถางนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนทางนี้สาวทาสบ่ได้เปิดให้เบิ่งอันนี้ก็สิเป็นถั่วอีกชนิดหนึ่งคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง แต่เพิ่นสิมี เพิ่นสิออกคล้ายๆ ถั่วขาวก่ำนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง แต่บ่ยาวเด้อนี่ เป็นถั่วที่สั้นเนาะจ้ะแต่สีขาวก่ำเนาะจ้ะพี่น้อง ออกแดงๆ นี่แหละ มีสองสายพันธุ์แหละเนาะจ้ะพี่น้องมี โอ้ยกล้องบ่ซูม ซูมแล้วจ้ะพี่น้อง จะมีถั่วแปบขาวเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ถั่ว ถั่วแขก ถั่วแขกข้าวก่ำแขก ถั่วแดงนั่นเองเนาะจ้ะ ออกแดงๆ นั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เนี่ย ซึ่งจะเป็นกระถางเดียวกัน จะเป็นอันเดียวกันกับที่สาวทาสอันรีวิวให้เบิ่งนี่ ก็แบบเดียวกันเลยนี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ถั่วเด้อจ้ะพี่น้อง ต้นเพิ่นสิเหี่ยวจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันยังหนาวอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง แต่สาวทาสต้องกล้าช่วงนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่แหละ นี่แหละคือถั่วข้าวก่ำเนาะจ้ะพี่น้อง ยามเวลาผลเพิ่นออกนั่นก็จะเป็นผลออกแบบสีขาวก่ำเลยนะจ้ะพี่น้อง ออกแดงๆ เนาะจ้ะ นี่ นี่ ซึ่งสาวทาสก็จะดูแลเพิ่นต่อไปเนาะจ้ะพี่น้อง เพื่อที่จะให้เพิ่นเติบโตภายในซัมเมอร์หน้าร้อนนี่เองเนาะจ้ะพี่น้อง พอได้ตำ พอได้ผัดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ปลอดสารพี่น้อง ที่เฮาปลูกนี่บ่แม่นหยัง คือเฮาดูแลสุขภาพเฮานำเนาะจ้ะ คือปลูกผักกินเอง ปลูกปลอดสารในระยะสั้นนั่นเองเนาะจ้ะ คือช่วงหน้าร้อนของประเทศที่หนาวเนี่ย ประเทศนอร์เวย์นี่ จะมีเวลาหน้าร้อนแค่ 3-4 เดือนนั่นเองเนาะจ้ะ ซึ่งเดือนที่ 5 ย่างกะจะเป็นช่วงที่เริ่มหนาวนะจ๊ะ เริ่มหนาวแล้วกะ หลังจากนั้นฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองก็จะเริ่มหนาวเลย แล้วก็เข้าหน้าสโนว์นั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องนะจ๊ะ ส่วนอันนี้ก็จะมีหลายๆ อย่างนั่นเอง ก็คือมีแตงเอย มีโน่นนี่นั่นเอย แต่อันนี้ก็จะเป็นพวกไอ้เซลเลอรี่ พวกอันนี้เนาะจ้ะพี่น้อง มันก็เพิ่งออก แต่อันนี้จะเป็นเบี้ยของมะเขือ ซึ่งสาวทาสได้หว่านลงในกระทงแมว ไอ้กระทงไอ้ไข่นั่นเอง แผงไข่นั่นเองนะจ๊ะพี่น้อง ลองเบิ่งว่าเพิ่นสิออกหรือบ่ แต่สุดท้ายเพิ่นก็ยังออกมาให้เห็นเนาะจ้ะพี่น้อง ซึ่งเมล็ดมะเขือนี่สาวทาสต้องบอกเด้อจ้ะพี่น้องว่า สาวทาสบ่ได้ไปหาซื้อเมล็ดพันธุ์มาแต่ผักใดเด้ สาวทาสไปซื้ออยู่ร้านอาหารไทยมา สาวทาสกินเนาะจ้ะ เห็นเมล็ดมันแก่ สาวทาสก็เลยหว่าน Ja, ja, vänta, vänta, mamma ska hjälpa. Ja, kan du vänta lite? Ja, jag vet, jag vet, jag vill vänta till bollo ödelag först. Den fylla vatten innan, เนาะ Fylla först, må full. ก็สิมีหลายๆ เนาะจ้ะพี่น้องที่สาวทาสได้กล้านี่ อันนี้ก็เม็ดฟักทองแน่เนาะจ้ะพี่น้อง ก็จะมีเม็ดพริกเนาะจ้ะ นี่พริกกำลังออกพี่น้อง กำลังแตกตา เนี่ย ก็จะจักอีหยังแน่แหละ สารพัดบอกบ่ถูกเนาะเนี่ย ที่พี่น้องเห็นเนี่ยเมล็ดที่ว่าลงกล้าเบิดเนี่ยเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ยแม่นเบิดเนี่ยเนาะจ้ะ นี่ นี่แม่นทั้งนั้นเนาะจ้ะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแตงเด้อจ้ะพี่น้อง แตงลูกผสม แตงที่สาวทาสมักที่สุดคือลูกผสมนะ บ่แม่นแตงคือบ้านเฮาเลยเด้ เอเชียกับของทางนี้ลูกผสมอันนี้แซ่บ จะมีความหอมความกรอบเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำจะบ่ค่อยเยอะปานใดเนาะจ้ะแตงส่วนมากน้ำจะเยอะ แล้วก็บ่ค่อยจะมีรสชาติในการลิ้มรสเวลากินนั่นเอง แต่ว่าสาวทาสได้กินชนิดนี้พันธุ์นี้สายพันธุ์นี้เข้าไปรู้สึกว่าชอบนะ เพราะว่ามันจะมีความหอมความกรอบแล้วก็รสชาติมันก็จะมีให้เราได้รู้ว่าเออนี่รสชาติของแตงชนิดนี้นะ เป็นแบบนั้นนะพี่น้อง แตงบางชนิดกินก็มีแต่น้ำอย่างที่เว้าไปคลิปก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมีแต่น้ำแตงก็คือแตงเนาะจ้ะแตงก็คือแตงแตงก็คืออมน้ำนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องยาเย็นบ้านเฮาห่วงเนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็สิเป็นถั่วแขกถั่วแขกคือกันเนาะจ้ะพี่น้องถั่วแขกที่สิเป็นพันธุ์ข้าวกำที่สาวทาสบอกอะไรแบบเดียวกันทุ่งเดียวกันเนาะจ้ะสาวทาสแยกมานี่ภูมิใจแต่อันนี้แหละพี่น้องเพราะว่าอันต้นเพิ่นอันทางในเพิ่นมีแต่ต้นใหญ่ๆได้พี่น้องกำลังออกเห็นบ่เนาะโอ้อันซ่อนบ่พี่น้อง อันนี้กล้องข่อยบ่ซูมพี่น้องเอ้ยบ่ซูมอันเด้ซูมล่ะนี่แหละเบิดอาทิตย์นี่แหละสาวทาสสิได้ใส่กระถางใหญ่แยกเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นโตไวถั่วนี่แล้วก็เพิ่นต้องการที่จะยึดแล้วก็เป็นเครือใหญ่ๆยาวขึ้นไปนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคันดูแลได้เนี่ยพี่น้องบ่อึดกินเด้อนี่เด้อถั่วนี่เด้อเนาะจ้ะปีนี้เนาะเฮาสิแบบว่าเฮาสิเฮ็ดดูแลเพิ่นได้บ่เท่านั้นแหละนี่แหละปัญหามันอยู่หั่นแหละพี่น้องเนาะจ้ะสาวทาสก็ได้เห็นเพิ่นมีความงามมีความเจริญเติบโตขึ้นสาวทาสก็ดีมกดีใจเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าบางเทื่อเฮาไปลงดินเลยนะมันบ่ขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันขึ้นยากมันบอกบ่ถูกอธิบายบ่ถูกเว้าง่ายๆคือมันหนาวอ่ะพี่น้องคันเฮาเฮ็ดไว้จั่งซี้ไคแหน่เบิ่งเอาดูแลเอาจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องก็พอได้ต้นได้กล้าได้เบี้ยเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเนี่ยแหละสาวทาสก็ได้มาเฮ็ดตามสัญญาแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ว่าสาวทาสสิรีวิวเบี้ยหยังแหน่ที่สาวทาสได้ลงไปเนาะจ้ะแต่ก็ยังบ่ทันได้สิ้นสุดเท่านี้เนาะจ้ะเพราะว่าอันนี้แค่ให้เบิ่งเห็นให้เป็นน้ำจิ้มมาซื่อเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่ายังมีหลายสายพันธุ์ยังหลายชนิดอยู่ผักเนาะจ้ะบ่แม่นสายพันธุ์หลายชนิดที่บ่ทันได้แบบว่าสิทันได้รีวิวได้ก็ยังเป็นแบบว่า ยังเป็นกำลังแตกตาแตกเบี้ยนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง มันดูแลยากอีหลีพี่น้องใส่ใจอีหลีเด้จั่งได้ส่ำนี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาอยู่เมืองหนาวอีกอย่างหนึ่งเฮาบ่มี greenhouse บ่มีไอ้บ้านสำหรับปลูกผักในอุณหภูมิที่ดีเนาะจ้ะพี่น้องก็เป็นอีหยังที่ลำบาก ในการดูแลนั่นเองเนาะจ้ะเผลอๆตายจ้อยออกมาให้เจ้าเห็นอยู่ แต่อุณหภูมิเจ้ามันบ่สม่ำเสมอ ผักเบี้ยกล้าน้อยอ่อนๆสามารถตายได้ได้พี่น้องคันอุณหภูมิในบ้านบ่ดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยสาวทาสนะอยู่ในต่างแดนนะทุกซัมเมอร์สาวทาสสิหาผักมาปลูก พูดง่ายๆคือว่าเอาแบบแปลนๆไปเลยคือว่าปลูกผักในระยะสั้นนะนะพี่น้อง กินแบบในช่วงแต่หน้าร้อนผ่านหน้าร้อนไปแล้วก็หน้า winter เฮาก็ซื้อผักกินจั่งซี้นะซื้อในร้านเพิ่นนั่นล่ะในห้างในหยังนั่นล่ะ แต่ว่าหากช่วงซัมเมอร์เนี่ยก็โอเคอยู่เพราะว่าอันนั้นเฮาก็ปลูกได้ อันนี้เฮาก็แซมได้เฮ็ดได้เนาะจ้ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าสิ่งที่เฮาปลูกนั้นล้วนแต่บ่มีสารเคมีมันเป็นผักที่แบบเฮาปลูกด้วยน้ำเนาะจ้ะอย่างเก่งกับปุ๋ยขี้ไก่เนาะจ้ะพี่น้องบ่มีเคมีบ่มีสารโน่นนี่นั่นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะมันเป็นอันหยังที่ดีมากเลยเนาะจ้ะพี่น้องคันได้อยู่จุดนั้นเนาะชีวิตนี้เนาะนั่นแหละหวังว่าหลายๆท่านก็คือสิแบบว่าคิดคือหนุ่ยเนาะจ้ะพี่น้องคิดคือสาวทาสแน่เด้อปลูกผักกินเนาะจ้ะพี่น้องซัมเมอร์นี่เรามาปลูกผักกินกันปลอดสารกันเถอะเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแน่นี่ยาวเลยยาวนี่เพิ่นอยากขึ้นแท้ได้นี่เพิ่นยาวยาวได้พี่น้องเบิ่งเบิ่งความยาวตั้งแต่กระถางสาวทาสอันปลูกใส่กระดาษเด้อพี่น้องบ่มีดินเด้อนั่นเด้อแล้วก็อันนี้ก็เบี้ยอันบักแตงเนาะจ้ะพี่น้องก็จะประมาณนี้เนาะกำลังออกหลายอย่างเนี่ยโอ้ยสิรอดให้อยู่บ่เนาะถั่วแขกข้าวกำบักเขือนี่แหละจะแม่นออกยากออกซา2 อาทิตย์หาก็ได้ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยจักสิตายสิยังดอกผู้ขาน้อยก็ได้โอ้เบิ่งให้ก็ลูกน้อยบ่ได้นี่บ่แม่นว่าอันง่ายๆเด้อบ่แม่นธรรมดา เห็นพี่ๆเพื่อนๆเพิ่นเอาลงในสตอรี่หรือไอ้ใน YouTube เนาะจ้ะพี่น้องเนาะมีแต่ต้นงามๆมีแต่เบี้ยงามๆข่อยละสะออนซ้อนสะออนซ้อนหลายพ่อแม่พี่น้องของข่อยเฮ็ดอีหยังสมาคือเจ้าของแท้เนาะ <laughs> สลาลาสลาลาเบิ่งแหน่ สิรอดเป็นตารอดตายไปแล้วค่ะ หรือบ่เหลือแล้วค่ะต้นนี้นะพี่น้อง มีแนวกินแล้วเลย โอเคนะจ๊ะพี่น้อง สาวทาสก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้รับได้ชมกันว่าแต่ละมื้อแต่ละอาทิตย์มันขึ้นยาวส่ำใดเนาะ จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะ เบิ่งแน่ อวบๆ เนาะจ๊ะพี่น้อง อวบๆ เบิ่งเอาพุ้นน่ะ ข่อยก็สะออนคือกัน ต้นบักถั่วข่อยเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ สาวทาสก็สิได้อำลาพาจากแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ข่อยแน่เด้อ เพราะว่าได้อยู่นำกัน และขอบพระคุณทุกท่าน ที่อยู่เคียงข้างกันจนมาฮอดมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสก็ขอขอบพระคุณ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ รวยๆ เฮงๆ ตลอดปีและตลอดไปเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดติดตามให้สาวทาสแน่เด้อจ้า สำบายดี บ๊ายบายจ้า